สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อฟ OEM CAR SHOP นะครับ เราก็มาอยู่กับรถ Nissan Navara นะครับ NP300 นะครับ ลูกค้าใช้จอเดิมเป็นตัวนี้นะครับ จอเดิมเป็นตัวนี้ ลูกค้ามีกล้องหลังมานะครับ ก็มาใส่จอใหม่ตัว Android นะครับจอ Android แล้วก็มาใช้ชุดแปลงไฟกล้องของเรานะครับ ชุดปลั๊กแปลงไฟกล้องของเรานะครับผม ไม่ต้องตัดต่อสายใด ๆนะครับ ก็เสียบเข้าได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้กับจอใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกล้องถอยกันนะครับเนี่ยกล้องถอยตัดแล้วนะครับ แสงก็อาจจะสว่างนิดๆ เดี๋ยวเราทำให้ดูครับ พอดีรถจอดในที่กลางแจ้งหน่อยครับสนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ปลั๊กแปลงไฟ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android ปลั๊กแปลงไฟนะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ กับทีมงาน OEM CAR SHOP ครับ ผมก๊อฟ OEM CAR SHOP ครับ อยู่บริการท่านทุกวันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0814949250 นะครับผม ครับ ยินดีบริการท่านทุกวันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ